เมื่อสองสามวันนี้ที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ เกิดปัญหาหนึ่งขึ้นนะครับ ก็คือ Action ผมนะครับระเบิด Action ผมมันระเบิดจริงๆทุกคนเนี่ยที่ผมไม่ได้ลง Dead by Daylight ก็เป็นเพราะ Action เนี่ยแหละ คืออย่างนี้ผมไม่สนตั้งค่าอะไรไม่รู้ที่ทำให้ภาพมันชัดขึ้นนะครับ และทีนี้ผมกำลังจะอัด Dead by Daylight ผมก็เจอปัญหาพออัดปุ๊บ Dead by Daylight crash ปั๊บแล้ว crash แค่ Dead by Daylight ไม่พอ แม่ง crash ไปทาง Action ด้วย ผมนี่ นั่งทำแบบนี้มาเกือบจะสิบครั้งแล้วทุกคน ผมนี่แบบเอาทุบโต๊ะไปเลย เอามือทุบโต๊ะไปเลยทุกคน ทุบดังปั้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 งแม่งน่าโมโหชิบหายเลย แล้วตอนนี้ผมก็มีโปรแกรมใหม่มาแล้วทุกคน ผมได้แก้ปัญหาแล้ว ในเมื่อผมแก้ปัญหาได้แล้วผมขอมาฉลองโดยการเล่นเซอร์เหมือนเดิม จะไม่มีการพลิกลิ้นไปเล่นเอ่อ killer เด็ดขาด บอกเลยว่าอาจจะมีบางคนดีใจอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งผมได้ลอง test มาแล้วว่าโปรแกรมนี้อัดได้โดยที่ Dead by Daylight ไม่ crash นะครับใจฉันรู้
ว่าฉันแทนเขาไม่ได้
ว้าว มีมิโชนไกรมส์ด้วยอ่ะ อย่างคลิปที่แล้วผมได้บอกไปว่าผมดู The Walking Dead มา ผมเพิ่งดูจบเลยทั้งหมด สิบเอ็ด ซีซั่น มีใครเคยดูไหมฮะ ถ้าดูก็สามารถเม้นได้นะครับว่าฉากไหนแบบว่าสะเทือนใจที่สุดในในซีรีส์นี้ และก็ชอบฉากไหนที่สุดในซีรีส์นี้ เม้นมาได้นะครับทุกคน คือขอร้องเม้นเถอะนะผม คือผมเหงามากบางที บางทีไม่มีคนเม้นเลย มัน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 เหงาจริงนะเว้ย อยากจะคุยกับใครสักคนยัง ทำไม่ได้อะถือว่าขอร้องอะทุกคนขอกำลังใจหน่อยครับ ทำไมหมู่นี้มันมีคนหิวแต้มวะกูอยากรู้ ด่าน Freddy Fazbear เหรอ อุ้ยเหี้ยตกใจ ขอโทษครับ ขอโทษครับ การที่เราเกิดมา ห้องวีอย่างนี้มันจะเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า ว่า เรากำลังจะตายอ่ะ อ่า รู้สึกจะเป็น The Night นะ The Night ตัวนี้จะ โหดเท่าไหร่กันเชียว ลองดูหน่อย วันก่อนเล่นเฟดดี้ เจอเฟดดี้มา เจอเฟดดี้มาตัวนั้น <laughs> อย่างตึง เจอตัวตึงเข้าไป โอ้โห ผมนี่แบบ กำหมัดเลยอะ พ่อกำหมัดแม่กำปอง เอาล่ะ ในเมื่อแถวนี้ไม่มีไฟ ไม่มีเครื่องปั่นไฟ เราก็ไปปั่นแถวบ้านฟ้ากันดีกว่า มิโชนโดนเล่นอยู่ โอ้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  มีกระตุกเล็กน้อยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> คอมเก่าแล้วแหละ ควรที่จะแบบอัพอัปเกรดตัวเองได้แล้ว แต่ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ให้เป็นปัญหาของคุณชมดีกว่า <laughs> หยอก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  อย่านะครับ อย่านะครับ อ่ะจุกจุกเออ เนี่ยแหละ ขอเครื่องนึง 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 เออ เดี๋ยวเราไปดึง เราไป <laughs> เราไปดึงนี่นี่ก่อนดีกว่า เพนนี อะ เราต้องประคบประหงมหน่อยนะครับ นางแบก นางแบกของซีรีส์ นี่เราจะสองเครื่องแบบว่าติดติดกันเลยเหรอ อุ้ย มันมีสวิตช์คนตาย ทำไมมันชอบเล่นสวิตช์คนตายจังวะ Holy shit อ่า กูโดนเล่น กูโดนเล่นครับน้อง อะไรครับ อะไรครับ ว้าว ว้าว What ไม่ทัน โอ้โห เฮ้ย พับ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  เออ สวยมาก จิวอะไรไทย สวยมาก บอกเลย กูเป็นโรคอะไรเนี่ย ทำไมชอบเดินติดจังเลยวะ ไม่เข้าใจเลย เอาก็ได้ดิอย่างเงี้ย อะ กูลืมไปตรงนี้มันมีหินน่ะ อ๋อ ไม่มีใครช่วยกูได้แล้ว ตานี้แพ้ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมเนาะ นี่แม่งโซนอยู่ อะไรวะ ไปแค่เครื่องเดียวเอง เดี๋ยวรอรออีกเครื่องหนึ่ง อ่า ฮัลโหล มีใครมาช่วยผมได้ไหมครับ มีใครมาช่วยผมได้ไหม เอาว่ามีโชนว่ะ มันมีย่อใส่กูด้วยนะ แล้วมัน มันปักเสาอยู่ตรงไหนวะ มันปักเสาอยู่ตรงไหน อ่ะ อยู่หน่อย เอาหน้าประตูเนี่ย ปากประตูเนี่ยแหละ อ่ะ อ่ะ เอา อ๋อ เข็ม โอเค สวยงาม สวยงาม เฮ้ย คนนี้เป็นงานเป็นการดี อ้าวหวัดดี อ่า สตีฟ สตีฟปาแฮริงตัน กูรู้เลย ทำไมมันถึงรู้ล่ะ อะไร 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 ไม่พับไม้อดเล่นนะเว้ย ไม่พับไม้อดเล่นหรอ อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ ลบเลยครับ พี่จะเดินครับ เอ้ย พี่จะวิ่งครับ โดนหน่อยทีนึง ไม่รู้ว่าบ้านฟ้าเป็นของกูตอนเนี้ย บอกเลย มีไหมคนใจร้ายแถวนี้ โอ้ยเฮียละ เฉียเอ้ย โอ้ย โอ้โห กูโดนลุม <laughs> ไม่ชอบตัวนี้เลยว่ะ ไม่ชอบเลยโดนลุมเนี่ย มันแย่มาก เดี๋ยวเครื่องเดียวแล้วอะ ต้องต้องภาวนาให้มันเสร็จๆแล้ว โอ้โห ประจานมาประตู มาประตูด้วยนะ ไม่ชอบเลย จังหวะนี้รอแค่ปาฏิหาริย์ มันต้องมีคนหนึ่งมาช่วยอีกคนอีกสองคนซ่อมไฟ มิชน เอ้ยไม่ใช่มิชน มิชนปั่นไฟอยู่ ใคร จิว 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 ฮัลโหล มาช่วยหน่อย มาตามไหมไหมจิว โอเค ฮิวฮิวฮิวเออ กูอยู่ กูอยู่ ก็ยืนอยู่ เออ เอ่ม โอ้โห เล่นกู เออ เอาดิ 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 กูยอมตายก็ได้นะ เพื่อให้คนอื่นเขารอดอ่ะ เอาดิ อย่ากระตุก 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 <laughs> เดี๋ยววิ่งไล่จับ เอาดิ เออ เอาดิ เอาดิ โอ้โห มัน มันตามกูไม่เลิกแล้วมัน นี่มันดุจัง อุ๊ย ดุจังวะ จิว ไม่นะ ไม่เออ กูโดนละ กูโดนละ ไอ้เหี้ยอะไรกูจัดเลย เอาสิ เฮ้ย โอ้ I'm tired กูตายประตูสุดท้ายอีกแล้ว แม่ง